ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ทำหมันผู้ชายนะคะ ที่เยอรมันเนาะก็คือพี่มากนะคะ เป็นประสบการณ์ของพี่มาก ก็คือเราเนี่ยพอโบท้องแล้วก็คลอดลูกก็ตัดสินใจทำหมันเลยนะคะ ก็เลยโอเค พี่มากเป็นฝ่ายทำหมันนะคะทำไมพี่มากเป็นฝ่ายเลือกทำหมันนะคะ ก็คือมันง่ายนะคะ การทำหมันผู้ชายเนี่ยมันง่ายกว่าทำหมันของผู้หญิงเนาะอันนี้ที่เราปรึกษาคุยกับหมอนะคะ แล้วก็เราก็อุ้มท้องอุ้มลูกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มาผ่าคลอดนะคะ ก็คิวพี่มากเป็นฝ่ายโดนผ่าบ้าง <laughs> From beginning you have to make
Urologe, German.
Urologe.
Urologe.
Urologe. This this is called in German Urologe.
Yeah. Urologe. R.
Urologe โอเค ก็ประมาณว่าเป็นคลินิกทำหมันผู้ชายนะคะ ก็ต้อง search หา Urologe นะคะ <laughs> After you have appointment
In Deutsch Vasektomie.
ก็เป็นขั้นตอนเริ่มการทำหมัน First step, you go meet the doctor and you be talking with them information that doctor ask.
Yeah, yeah. If you really don't want to have kid anymore, the doctor want to be sure that you really finish with.
After you talk with doctor that you sure that you don't want to have kid, next step
Mhm. Next step is
you have to go to private room. คือพี่มากเขาไม่แน่ใจว่าเขาไปหาหมอกี่ครั้งหมอนัดกี่ครั้ง แต่ก็คือขั้นตอนต่อไปเนี่ย คือเขาจะให้เข้าไปห้องส่วนตัวเนาะมีห้องส่วนตัว แล้วก็ทำให้แบบถึงจุดสุดยอด แล้วก็เอาไอ้ตัวสเปิร์มเอาไปให้หมอ In that room they have like the movie for adult to to make you also help help you.
Nee,
No, it's just a room.
nein, gar nicht.
โบนึกว่าเขามีหนังผู้ใหญ่ให้ดูแบบว่า เออ จะได้แบบ <laughs> โอเค คืออยู่ <laughs> คือพี่มากต้องเข้าไปบิวอารมณ์ให้แบบถึงจุดสุดยอดเอง And then later
He make operation already.
do you you have to sleep or no just
And just injection that
ก็นัดหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนะคะก็คือไม่ได้วางยาสลบเนาะแต่ว่าเหมือนจะฉีดยาชา ไม่ได้บล็อกหลัง พี่มาบอกฉีดยาชาตรงบริเวณขา คือหลังผ่าตัดก็กลับบ้านได้เลยนะคะ ก็เป็นการผ่าตัดที่คลินิกเนาะไม่ใช่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็กลับบ้านได้เลยกลับบ้านมาเนี่ยก็พักผ่อนเอ่อลางานสามวันเนาะก็ระหว่างสามวันนะคะ หลังจากที่ผ่าเนี่ยเขาก็จะมีอาการเหมือนคนมาดึงมารั้งตรงบริเวณนั้นนะนะอ่าอันนี้ที่พี่มากอธิบายนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีนัดอีกสองครั้งเพื่อไปตรวจนะคะ ว่าน้ำอสุจิเนี่ยมันไม่มีไม่มีเชื้อแล้วว่าที่จะสามารถให้คนแบบตั้งครรภ์แล้วถ้าเราแบบวันหนึงเปลี่ยนใจโอ้อยากมีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็หมอบอกมันก็ทำได้แต่มันจะยากมากๆ คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนี่นะคะ Can Versicherung pay?
I have to pay. Nee, no, no. I have to pay two hundred fifty euro.
You have to pay yourself. two hundred fifty euro ก็คือค่าใช้จ่ายประกันไม่ได้จ่ายนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็จ่ายเอาเองเนาะราคา
You know?
สองร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะ